แจกช่องนี้แจกจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ย
สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ย
น้อง
ยิ้ม
ค่ะวันนี้จะมารีวิว ขนมอะไรนะคะ
กระดาษไข่ลานะคะ
<laughs> ขนมกระดาษนะคะรังไข่นะคะเดี๋ยวนี้ขนมกระดาษรังไข่นะคะ นี่ค่ะ เป็นถุงพลาสติกนะคะแล้วมีขนมกระดาษเส้นยาวๆม้วนกันเหมือนทาโร่นะคะ อยู่ข้างใน ซื้อมาจากเซย่าช็อปเหมือนเดิมนะคะเท่าไหร่แล้วแม่ปุ๋ยจำราคาไม่ได้ถ้าวันจำราคาไม่ได้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูนะคะ
เปียเท่เลยไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ของหนูแย้มค่ะ อันนี้นะคะแกะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นม้วนอย่างนี้นะคะ โอเคมันก็จะขยายได้นะคะโอเคเดี๋ยวเราลองเอาไข่มาใส่ดูนะคะ นี่ไงคะนี่แม่ปุ๋ยเอาไข่มาใส่นะคะให้หนูแย้มหม่อมๆได้เลยค่ะ โอ้หนูยิ้ม <laughs> โอ้ รู้ไหมทานบ้างได้ไหม มันก็เหมือน ขนมกระดาษที่เป็นแผ่นๆนะคะแล้วมันมาทำเป็นเส้นๆมันไม่หอมเท่าไหร่นะคะ รสชาติก็หวานนิดๆขนมกระดาษเนี่ยค่ะ เขาจะทำมาหลายๆแบบ
มัน
จะเป็นเส้นบ้างเขียนได้บ้างแปะลิ้นได้บ้าง มันจะเป็นหลายๆเวอร์ชันมากเลยนะคะ
มันติดเท้ามันเยอะโก
ก็อย่างนี้แล้วทำไงคะ มาเร็วขึ้นมาเร็วเอาขึ้นมาใหม่เร็วแล้วเอาไข่ใส่เหมือนเดิมมาเร็ว เราใส่ไข่เหมือนเดิม เอาไข่บ้าง ใช่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่หนูยิ้มเก็บขึ้นมาหนูยิ้มอยู่นู่นสีเหลืองอ่ะด้านหลังหนูยิ้มมาใส่เลยแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟองมีอีกไหมข้างล่างมีไหมลองมองดูสิ สีส้มไม่มีเลยแม่ยังไม่เห็นสีส้มเลยค่ะ
เหลืองเป็นรังไข่
มาแล้วสีส้มมาแล้ว ค่ะคลิปวิดีโอขนมกระดาษรังไข่วันนี้แม่ปุ๋ยก็เหมือนเดิมมีมาแจกเหมือนเดิมนะคะแจกช่องนี้แจกจริงๆนะคะมี3ถุงนะคะ3ถุงขนม รังไข่3ถุง มาแจกนะคะสำหรับน้องๆ3ท่านนะคะแม่ปุ๋ยจะจับสุ่มจับนะคะสุ่มจับ3คนนะคะ2สัปดาห์ค่ะ3คน2สัปดาห์นะคะ โดยที่แม่ปุ๋ยจะมีคำถามว่าน้องๆเคยทานขนมกระดาษรังไข่ไหมเคยทานถ้าคนไหนเคยทานรสชาติเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าคนไหนไม่เคยทาน ระบุด้วยนะคะว่าทำไมถึงอยากทานขนมรังไข่นี้นะคะ แล้วอย่าลืมพิมพ์ชื่อแล้วก็ที่อยู่ลงในใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะ ขนมรังไข่ในวันนี้น้องๆคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มแล้วก็ขนมรังไข่ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วอย่าลืม
ขยับ
กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้แม่ปุ๋ยด้วยนะคะ
ขยำ ขยำ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ยำ ขยำ
ช่องของเราจะมีกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวรีวิวของเล่นของกินสกุชชี่สลามและที่สำคัญเราจะมีแจกด้วยนะคะให้สำหรับคนที่ Subscribe ช่องนี้เท่านั้นนะคะส่วนใหญ่เรารีวิวอะไรเราก็จะแจกอันนั้นฉะนั้นต้องติดตามทุกคลิปนะคะหากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ